สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Lifestyle by KCTV ดิฉันชัญญานุชสุรชาตินะคะ และในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของสุขภาพ เรื่องราวของโรคหัวใจนะคะ ซึ่งเรามีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ท่านเป็นอายุรกรรมแพทย์เกี่ยวกับทางด้านโรคหัวใจ เพราะในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราทราบถึงสาเหตุ เราทราบถึงอาการ แต่วันนี้เราจะมาดูว่าเราจะมีวิธีการรักษายังไง ให้ห่างไกลจากโรคหัวใจค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกัน
ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนในชีวิต อยากรู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มทำไม และอยากรู้ไหมครับว่าทำไมพวกเขาถึงได้คุยกันอย่างมีความสุข เรื่องมันง่ายนิดเดียว คำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้นครับ ความดีสวยงามเสมอ
กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออกกำลังกาย ก็ลดความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ได้
Lifestyle by KCTV ที่นี้เรายังอยู่กับท่านนายแพทย์บัญชาสุขอนันต์ชัย อายุรแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลมหาราชและโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะที่ที่แล้วโอ้โหต้องบอกว่าท่านผู้ชมบอกว่าได้รับความรู้ คือคุณหมอไม่ใช่พูดแต่เฉพาะในเรื่องของโรคหัวใจนะคะ ยังให้หลักในการดำเนินชีวิตนะคะ ที่เราจะทำยังไงให้สามารถ มีชีวิตอยู่กับอยู่อย่างปกติสุขกับโรคที่เกิดขึ้น เพราะก็ต้องยอมรับนะคุณหมอบางทีบางคนเนี่ยเวลาที่เป็นโรคอะไรมาสักอย่างหนึ่งก็ต้องรู้สึกกังวล รู้สึกสูญเสีย รู้สึกหมดกำลังใจ แต่คุณหมอก็บอกว่าเราเป็นโรคอะไรก็คือเราทำใจให้ยอมรับ มองมุมบวก
ครับ
ความเครียด เพราะอาทิตย์ที่เราพูดถึงความเครียดกันด้วย
ครับ ได้ครับ
<laughs> ทำไมคุณหมอถึงคิดว่าความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญ
ก็ผมผมคิดว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราวัดความเครียดยาก
ปัจจัยหนึ่งค่ะ
แต่ปัจจัยสำคัญที่มีอีกนะครับเช่น
ค่ะ
การเป็นเบาหวาน ความอ้วน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง
อื
การสูบบุหรี่
ม
สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเส้นเลือดหัวใจ
แล้วก็มีโรคอื่นๆตามมาด้วย
และก็โรคเส้นเลือดสมองด้วย
ค่ะ
ก็ก็จะล้อๆคือกันไปนะครับ
อืม
ในบ้านเราเนี่ยสมองเนี่ยเป็นเยอะ นะครับเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยเป็นปัญหาของบ้านเราพอๆกับโรคของเส้นเลือดหัวใจเลย
เพราะอะไรคะคุณหมอ
ไม่ไม่ไม่แพ้กันไปเลยครับส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะเชื้อชาติด้วย
อ๋อ
ถ้าเราไปดูข้อมูลนะครับถ้าเราคิดว่าคนไทยเหมือนคนจีนคนจีนเป็นประเทศที่มีสโตรกเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยหรือเส้นเลือดสมองแตกเนี่ย
ค่ะ
เยอะกว่าเรื่องของหลอดเลือดหัวใจขณะที่ฝรั่ง ทางด้านของสแกนดิเนเวียหรือว่า หรือว่าพวกอเมริกาเขาจะมีโรคของเส้นเลือดหัวใจตีบมากกว่าเส้นเลือดสมอง
ค่ะ
นะครับเส้นเลือดของหัวเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยจะสัมพันธ์กับความดันโลหิตสูง
อืม
เป็นหลักเลย งั้นงั้นถ้าเราคิดว่าคนไทยเหมือนคนจีนคนไทยก็น่าจะมีอุบัติการณ์การเกิดความดันโลหิตสูง
อืม
และความดันโลหิตสูงก็เป็นปัจจัยหนึ่งต่อการเกิดเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกและเส้นเลือดหัวใจอุดตัน
อืม
ความดันโลหิตสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงข้อหนึ่งเลยนะครับแล้วผมคิดว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อืม
นะครับความฝันของเราก็คือว่าผมอยากจะมีเครื่องวัดความดันทุกสี่มุมเมืองถ้าเป็นไปได้แล้วก็ผมอยากเอาเครื่องวัดความดันไปไว้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ผู้คนไปถือของเสร็จเอามือสอดเข้าไปแล้วกดวัดความดันตัวเอง
อืม เยี่ยมเลยนะคะ
นะครับ เราไม่มีทางรู้เลยครับโรคความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงเนี่ยฝรั่งใช้คำว่า
อืม
silent killer
ค่ะ
ฆาตกรเงียบครับ งั้นเราไม่มีทางรู้จักความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นฆาตกรเงียบถ้าเราไม่วัด
อืมแต่จริงนะคะคุณหมอถือว่าถือว่าเป็นอันตราย
นะครับ
อันตรายมาก
อันตรายถ้าเราลดความดันโลหิตสูงได้เราลดอัมพาตได้ครับ
ๆอ๋อ
เราลดความดันโลหิตสูงได้เราลดโรคหัวใจได้ งั้นก่อนคือก่อนคือก่อนที่จะลดต่างๆเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นความดันไหม งั้นผมถึงบอกว่าคนไทยมากมายนะครับ
อืม
under diagnosis โรคความดันโลหิตสูงเพราะไม่เคยไปวัดผมชอบกันแนะกันแหนคนไข้อยู่
<chuckles>
หลายๆคนนะครับใครมีรถขับรถเก๋งขับไหมครับครบหมื่นกิโลเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมถามเสมอว่าทำไมคุณไม่เช็คสุขภาพตัวเองบ้าง
ค่ะค่ะ อืม
นะครับรถยนต์เสียก็ซื้อใหม่อะไรเจ๊งก็เปลี่ยนได้แต่ร่างกายเสียเนี่ยเอาอะไรมาเปลี่ยนครับ
ค่ะ
นะตราบใดที่เรายังสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เราต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองง่ายที่สุดเลยครับคุณวัดความดันตัวเองแล้วหรือยัง
อืม
นะครับเป็นเรื่องที่คอมมอนมากงั้นจริงๆที่มาถึงการเหมือนเป็นโจ๊กนะครับแต่ถ้าทำได้นี่โอ้ผมผมคิดว่าเป็นคุณูปการนะครับเอาเครื่องวัดความดันไปไว้ในที่เซเว่นแล้วทุกคนวัดความดัน
อืม อืม
ถ้าทำได้นี่เป็นคุณูปการเลยนะครับว่าเราสามารถลดอุบัติการณ์การเกิดโรคเป็นการป้องกันเป็นการรักษาก่อนที่จะเกิดเบื้องต้น
เบื้องต้น ค่ะเบื้องต้นเลย
โอ้โหผมคิดว่าอันนี้นะครับยิ่งกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นนะครับ
อ๋อนะคะก็ถือเป็น เรื่องที่ดีนะคุณหมอค่ะ
เรื่องความดันโลหิตสูงนะครับเรื่องเบาหวานอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วคนไทยเป็นเบาหวานเยอะขึ้นเยอะ นะครับเป็นเพราะว่าเรารับวัฒนธรรมมานะครับเรากินจังฟู้ดเยอะมาก
อืม
นะครับเรากินจังฟู้ดเยอะมากถ้าใครไปดูตามโรงเรียนแพทย์นะครับคลิปแลนเนี้ยคลิปแลนเนี้ยแต่ก่อนมีมี เออผมผม ผมลำบากที่จะเอ่ยเอ่ยนามนะครับขายแอมขายแอมเบอร์เกอร์
<laughs> อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ อืม
คลิฟแลนด์ที่ซึ่งเป็นสถาบันแพทย์เนี้ยไล่ร้านแอมเบอร์เกอร์เนี้ยออกจากโรงพยาบาล
อืม
เพราะถือว่าอาหารของคุณทำให้เกิดโรค
อืม
งั้นเราไม่ make sense เลยที่จะมารักษาเสร็จแล้วให้คุณมาซื้ออาหารที่ทำให้เกิดโรคกลับเข้าไปกิน
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นที่เมืองนอกเนี่ยเขา strong ขนาดนี้ นะครับบ้านเราก็เหมือนกันครับน้ำพริกปลาทู culture ของบ้านเราแต่ก่อนคนไทยไม่คือไม่อ้วนนะครับหุ่นดี นะครับในนี้คนไทยเปลี่ยนไปเยอะความอ้วนตามมาด้วยความดันความอ้วนตามมาด้วย ไขมันสูง
ค่ะ
ความอ้วนตามมาด้วยเบาหวานความอ้วนตามมาด้วยโรคนอนกรนแล้วพออ้วนนานๆเข้าคุณปวดเข่าปวดเข่านานๆเข้าคุณทำไงครับไปกินยาแก้ปวดกินนานๆเข้าก็ไตวายระหว่างนั้นก็อาเจียนเป็นเลือดกระเพาะทะลุสุดท้ายก็เสียชีวิต
อืม อ่า แบบทุกอย่าง
นะครับ
<laughs> ตามวัฏจักรเลยนะคะคุณหมอตามวัฏจักรค่ะ
ถูกต้องเลยครับเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มต้นด้วยแค่คุณอ้วนเพียงอย่างเดียว
อืม
นะครับคุณแลกกับอะไรมาตั้งหลายอย่าง งั้นถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่และต้องมีชีวิตอยู่เพื่อคนข้างหลัง
อืม
นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องใส่ใจตัวเอง นะครับลองคิดดูว่าถ้าเราไม่อยู่สักคนคนข้างหลังจะอยู่กับเรายังไงคุณพ่อคุณแม่ได้ตอบแทนบุญคุณท่านแล้วหรือยัง
อื
นะครับลูกเล็กที่จะต้องรอคอยความช่วยเหลือจากเราสังคมในวันข้างหน้าเป็นสังคมที่เริ่มน่ากลัวมากขึ้น
ม
นะครับงั้นเราจะต้องมีชีวิตเราจะต้องดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
อาจจะบอกว่าถ้าไม่รักตัวเองคุณต้องรักคนที่อยู่ข้างหลังของเราครับ
อืมก็ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ที่คุณหมอพูดก็คือโรคที่ร้ายแรงอีกโรคหนึ่งก็คือในเรื่องของที่เกี่ยวเนื่องไปถึงโรคอื่นก็คือ ความดันโลหิตสูงคุณหมอคะอย่างความดันโลหิตสูงเนี่ยเอ่ออาการอาการที่บ่งชี้ให้เรารู้ว่าเออเราเป็นความดันสูงเนี่ยคือยังไงบ้างคะ
ความดันโลหิตสูงใช่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีอาการ
ฮะ
ไม่มีอาการครับไม่งั้นผมคงไม่ใช้คำว่า
ฮะ
silent killer เราสังเกตไหมครับว่าคนที่เป็นอัมพาตเมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยเช้ามาเส้นเลือดแตกอ่อนแรงไปข้างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของความดันโลหิตสูงไม่มีอาการครับ
ไม่มีอะไรบ่งชี้เลยนะ
ไม่มีอาการบ่งคือบ่งชี้เลยครับถ้าอยากจะรู้จักมันก็คือต้องไปวัด
อืม
นะครับไม่งั้นก็คือเจอทีก็คือเส้นเลือดสมองแตกแล้วตีบแล้วหัวใจโตแล้ว อันนั้นก็คือช้าไปแล้วหลายๆโรคมันโรคความดันมันมาแล้ว นะครับถ้าใครจำคือจำได้ความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากๆก็คือตอนที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเอ่อ
อืม
เอ่อแฟรงเกนรูสเวลต์
ค่ะค่ะ
แฟรงค์ดีรูสเวลต์เป็นประธานาธิบดีที่คนอเมริการักมากนะครับ
อืม
ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประธานาธิบดีเยอะมากนะครับแต่ว่ามีสามคนที่คนอเมริการักมากคือจอร์จวอชิงตัน อับราฮัมลินคอล์นและก็แฟรงค์ดีรูสเวลต์ถ้าใครไปฝรั่งเศสจะเห็นว่าจะมีก็จะมีชื่อถนนชื่อนี้
ค่ะ
นะครับประธานาธิบดีคือท่านนี้ เป็นประธานาธิบดีที่เดินไม่ได้นะครับเป็นโปลิโอชีวิตนั่งอยู่บนรถเข็น
อื มค่ะ
แต่ไม่เคยย่อท้อนะครับ ไม่เคยคือย่อท้อนะครับทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับสุดท้ายแล้วนะท่านเสียชีวิตเพราะเส้นเลือดสมองแตกความดันโลหิตขนาดที่เกิดเรื่องเนี่ยคือสองร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบงั้นสมัยก่อนเนี่ยปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆเนี่ยเราไม่รู้จักโรคความดันว่าเมื่อไหร่จะต้องรักษา
ค่ะ
จนกระทั่งเราสูญเสียประธานาธิบดีคนนี้ไปเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยความดันเป็นโรคแล้วนะ
อืม ค่ะ
ไม่มันไม่ใช่เป็นแค่ความแก่ชราหากแต่เป็นโรคความดันโลหิตสูง
อืม
เมื่อสักห้าหกสิบปีก่อนเราบอกว่าอาการความดันโลหิตสูงเราจะไม่บอกว่าเป็นโรคแต่เดี๋ยวนี้เราใช้คำว่าโรคความดันโลหิตสูงงั้นหมายความว่าจะต้องรักษา
โรค ค่ะ
งั้นคีย์คีย์สำคัญของการรักษาความดันคุณป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตคุณป้องกันโรคหัวใจป้องกันไตวาย
อืม
ป้องกันเส้นเลือดที่ขาตีบตัน ท่านั้นไม่รู้จักความดันเลยถ้าคุณไม่วัดทำไงถึงทำให้คนไทยเข้าถึงการวัดความดันได้งั้นก็คือทำให้เขาตระหนัก เหมือนแต่ว่าคุณเอาเอารถไปเช็ค เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องได้คุณก็ควรจะเช็คสุขภาพตัวเองปีละครั้งเป็นอย่างน้อย
อืม
นะครับวัดความดันบ้างตรวจเบาหวานบ้างดูไขมันซะหน่อยนะครับเช็คให้มันเหมาะสม นะครับ
เพราะอย่างโรคอื่นก็ยังมีอาการบ่งชี้แต่คุณหมอว่าถ้าโรคความดันสูงเนี่ยคุณจะไม่สามารถทราบได้เลยว่าคุณเอ่อเกิดอาการยังไงไม่มีอาการเวียนหัวไม่มีแต่ว่าคือเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อันตรายแน่นอน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม คุณหมอคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดกันค้างในเรื่องของสาเหตุโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะก็คือสาเหตุคุณหมอว่าก็เกิดจากพันธุกรรมด้วยแล้วก็เกิดจากการที่เราบริโภคอาหารความอ้วน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะซึ่งตรงนั้นก็คือ เอ่อ เรื่องโรคเหล่านี้ก็คือเราก็คงต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงในการที่เอ่อจะรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดโรคอ้วนนะคะโรคของหลอดเลือดหัวใจตีบและสิ่งสำคัญอย่างพันธุกรรมนี้เราอาจจะแก้ไขไม่ได้
ครับ
คุณหมอก็แนะนำว่าคือเราก็ควรที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง
ถูกต้องครับก็แค่เพียงเพียงแต่ว่าเวลาเราไปหาหมอดูใช่ไหมครับ ก็หมอดูชอบชอบดูโงเ่เฮงแต่ผมว่าคนที่จะดูโงเ่เฮงได้ดีที่สุดนะครับกลับไปดูพ่อแม่ครับ
ค่ะ <laughs>
นะชนิดที่คุณไม่ต้องเดินไปหาคือหมอดูนะครับคุณถามว่าหมอดูเสมอว่าเอ๊ะฉันจะตายเมื่อไหร่ ฉันจะตายด้วยโรคอะไรกลับไปดูพ่อแม่ครับ พ่อแม่เป็นคือคือคือเป็นมะเร็งแสดงว่าเราได้ยีนที่จะเป็นมะเร็ง
ค่ะ อืม
งั้นเราเราก็จะไปกินของทอด ที่มีคาร์บอนเยอะๆที่จะทำร้ายตัวเราให้เกิดมะเร็ง ใช่ไหมครับอะไรเนี้ยก็เป็นตัวเราผมคิดว่าเราดูพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เราอายุยืนมากแปดเก้าสิบแล้วเราได้พันธุกรรมของความที่อายุยืนแล้วแต่ถ้าเราเราทำลายมันโดยการที่กินเหล้าสูบบุหรี่อดนอน นะครับปล่อยเนื้อปล่อยคือปล่อยตัวนะครับเราทำลายสิ่งที่ดีๆที่ท่านที่ท่านให้มานะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่คู่ที่คู่กันไป
อืม
นะครับผมถึงพูดเสมอว่า ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่และดูให้แน่ให้ดูถึงแม่ยายนะครับถ้าใครจำประวัติศาสตร์ของของประเทศรัสเซียได้
ค่ะ
รัสปูตินที่เข้ามาได้เนี่ยเพราะว่า ลูกของพระเจ้าซาร์เนี่ยเป็นโรคฮีโมฟิเลียเลือดโรคของเลือดไหลไม่หยุดและถ่ายทอดมาทางพันธุกรรม
อื
นะครับนี่คือที่มาของรัสปูตินถึงทำไมถึงเข้ามาใน
ม
ในในประเทศของรัสเซียได้เพื่อที่จะมารักษาเจ้าชายซึ่งเป็นโรคฮีโมฟิเลีย
อืม
เห็นไหมครับเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม นะครับงั้นเวลาผมไม่ได้บอกว่าใครมีโรคทางพันธุกรรมแล้วอย่าไปแต่งงานด้วยนะครับ
อืม <laughs>
มันก็เป็นบทบาทของการพิสูจน์ถึงความรักแท้
ค่ะ
นะครับ
นะมันก็
นะครับ
อาจจะถามว่าถึงจะเป็นโรคทางพันธุกรรมแต่สามารถเมื่ออยู่ด้วยกันด้วยความรักมันก็จะหายได้นะคุณหมอมันก็ช่วยกันดูแล
กำลังใจครับกำลังใจครับสำคัญครับ
ค่ะกำลังใจสำคัญนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกโรคนะคะถามว่าก็คือมันก็มีวิธีการรักษา
ใช่ครับ
แล้วก็มีสาเหตุของที่มาที่ไปแต่สิ่งสำคัญก็อย่างที่คุณหมอได้บอกไปคือกำลังใจเราสามารถจะทำยังไงที่ให้เราอยู่กับโรคนี้ได้ด้วย ยอมรับนะคุณหมอยอมรับแล้วก็มีความคิดที่เป็นบวกดิฉันว่ามันก็เป็นอีกอีกเอ่อสาเหตุหนึ่งนะคะอีกเอ่อต้องบอกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เรายืนหยัดแล้วก็มีชีวิตอยู่ยืนยาวได้เหมือนกัน
ผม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 ในฐานะของการการเป็นแพทย์ปีนี้ก็เกือบยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
นะครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับของการจบเป็นแพทย์
อื
เราเห็นการเกิดแก่เจ็บตายอยู่
ม
ผมถามเสมอว่าทำยังไงอยากคนไข้ถามเยอะแยะว่าคุณหมอทำยังไงถึงจะอายุยืนผมบอกว่าคุณไม่ต้องถามผมเลยครับคุณไปดูคนอายุยืนเขาเขาทำยังไง นะครับลองรู้จักปู่รู้จักปู่เย็นใช่ไหมครับที่อยู่อยุธยาพายเรือนั่นร้อยกว่าปีนะครับ
ค่ะ ค่ะรู้จักค่ะ อ่า อื
นะครับอันนั้นเขาไม่มีเงินนะครับโจรขึ้นเรือได้ยี่สิบบาท
ม อืม
นะครับผมคิดว่าบางทีเงินเนี้ยอาจจะฆ่าเราหรือเปล่า
อืม
นะครับลองลองคือ ลองดูนะครับว่าอย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวนั่นก็เก้านั่นก็เก้าสิบกว่านะครับไม่ได้ฉันเยอะนะครับพระพระสายของหลวงปู่มั่นสายวัดป่าบ้านบ้านตาดเนี่ยฉันเอกานะครับ
ค่ะ
คำว่าฉันเอกาหมายความว่าฉันมื้อเดียว งั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าร่างกายเราไม่ต้องการอะไรเยอะแยะเลย สิ่งที่เรากินเข้าไปเยอะแยะเนี่ยคือเราสิ่งเกินและเรากำลังทำลายตัวเราเองให้เราอายุสั้นลง
ค่ะ อืม
คนอายุที่ยืนเป็นร้อยปีเนี่ยแล้วไม่มีโรคเนี่ยคือคือคนคนที่ฉันน้อยอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ส่วนคนที่เศรษฐีที่อายุยืนเนี่ยเขาใช้เงินต่ออายุครับ
อืม
เขาจะต้องไปบายพาสหัวใจ
ค่ะ
นะครับไปทำลูกโป่งทำบายพาสหัวใจเพื่อให้ตัวเองมีอายุยืนขึ้นเขาจะต้องไป on chemotherapy เพื่อที่จะช่วยชีวิตเองให้มากขึ้นเขาใช้เงินต่ออายุครับ แต่ต่างกับปู่เย็นแต่ต่างกับหลวงตามหาบัวซึ่งอายุท่าน
อืม
เก้าสิบกว่านะครับ
อืม
นะครับอันนี้สิ่งที่บอกเลยเลยว่า ผมบอกเสมอกับคนไข้ว่า เราไม่จำเป็นต้องฉันเยอะเราไม่จำเป็นต้องกินเยอะ นะครับเมื่อเราไม่จำเป็นเยอะแยะขนาดนั้นเงินอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นโทษสำหรับเรา
ม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดข้อหนึ่งที่การเป็นแพทย์มา ยี่สิบ กว่าปี
ค่ะ
สอนผมอยู่เสมอ
เป็นข้อคิดที่ดีด้วยนะคะคุณหมอนะคะจริงๆเราพอเพียงกับสิ่งที่เรามีแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบต้องบอกว่าอย่างปู่เย็นนี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะคะมีคำสอนจากคุณตานะคุณปู่ซื่อๆที่มีคำพูดที่กินใจนะคะบอกว่าชีวิตเนี่ยก็คือเกิดมาก็แค่นี้นะคะเราก็ไม่แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรของใครมีชีวิตอยู่แบบพอเพียงซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องด้วยนะคะและอายุท่านก็ยืนยาวเพราะท่านเป็นคนที่มองอะไรในมุมบวกนะคะอย่างที่มีรายการเชิญได้ไปได้ให้เราได้เห็นได้ไปสัมผัสชีวิตของปู่เย็นก็ต้องว่านี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่มีความสุขจริงๆนะคะคุณหมอคะเมื่อสักครู่เราพูดถึงสาเหตุนะคะเราพูดถึงอาการไปเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เราสามารถที่จะป้องกันได้คือการรักษาคุณหมอคะการรักษาและวินิจฉัยเนี่ย
นะครับ ครับ
มีกี่วิธีคะ
โอเคครับเราเริ่มต้นด้วยการวินิจฉัยก่อน
ค่ะ
นะครับวินิจฉัยทุกครั้งนี้ต้องเริ่มต้นจากประวัติก่อน นะครับประวัติว่าเหมือนไม่เหมือนนะครับผมบอกได้เลยว่าการเจ็บจากหัวใจเนี่ยเจ็บรุนแรงมากครับ
อืม ค่ะ
นะครับผมไม่แน่ใจว่าเจ็บเท่ากับคนอกหักไหม นะครับแต่มันเจ็บรุนแรงมากครับ
<laughs> ค่ะ
นะเจ็บจนไม่อยากคุยกับใครนะครับเจ็บเป็นเกณฑ์การเจ็บที่หลอกลวง โอ้โหเจ็บรุนแรงอะครับ
อืม
นะครับแล้วก็เมื่ออาการเหมือนปัจจัยเสี่ยงให้ นะครับขั้นขั้นตอนต่อมาคือการทำกราฟไฟฟ้าหัวใจ นะครับทำกราฟไฟฟ้าหัวใจเพื่อวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันจริงหรือไม่
อืม
งั้นการทำกราฟไฟฟ้าหัวใจมีความแม่นยำในกรณีที่คนไข้มีอาการ นะครับ
ค่ะ
นะครับประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับมีความแม่นยำงั้นพอมาถึงที่โรงพยาบาลปุ๊บถ้าคนไข้เจ็บรุนแรงเจ็บเหมือนเหงื่อแตกใจสั่นความดันต่ำๆโอ้เจ็บจนเหงื่อเม็ดเป้งๆล่ะครับอันนี้ทำกราฟไฟฟ้าหัวใจได้เลย
อืม
นะครับไม่ไม่ต้องรอแพทย์นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นนโยบายของทุกโรงพยาบาลแล้วว่าสามารถทำกราฟไฟฟ้าหัวใจได้เลยในกรณีที่เราสงสัย โดยไม่ต้องรอคำสั่งแพทย์เพราะถ้ารอคำสั่งแพทย์ทุกอย่างก็จะช้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอได้ปุ๊บก็จะส่งอ่านก็จะมีขั้นตอนว่าอ่านแล้วใช่หรือไม่ใช่ถ้าอ่านแล้วคิดว่าใช่ อันนี้สิครับเป็นเรื่องใหญ่ การรักษาทำไงถึงจะเปิดเส้นเลือดหัวใจได้มีอยู่สองทางเลือกนะครับทางเลือกแรกคือการให้ยาละลายเลือดทางเลือกที่สองก็คือการทำลูกโป่งขยายเส้นเลือดซึ่งเราต้องใช้อุปกรณ์ตามที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเครื่องที่อยู่ข้างหลังผมเนี้ยราคาประมาณ
อืม อืม
ยี่สิบ ยี่ประมาณยี่สิบห้าล้าน ราวๆนี้นะครับงั้นมันไม่ใช่ทุกที่ที่จะมี นะครับชีวิตของการรักษาเนี้ยเรามีอยู่สองอย่างนะครับที่เราจะต้องตอบคำถามตัวเอง
อืม ค่ะ
วินาทีนั้นของความเป็นความตาย
ค่ะ
เราต้องการ the best ดีที่สุดหรือเราต้องการ the optimal ต้องการอะไรที่มันเหมาะสมที่สุด
ค่ะ
นะครับนั้นนั้นด้วยความที่เราผูกกับเวลา สมมติว่าผมไปเจ็บหน้าอกอยู่ที่ อยู่ที่ที่ไกลมาก และผมไปเจ็บผมยกตัวอย่างผมไม่แน่ใจว่า อำเภอเล็กๆอำเภอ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 หนึ่ง
ค่ะค่ะ
แล้วมีโรงมีโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่คือใกล้ๆเอาเอาง่ายๆเอาเป็นเป็นบริบทของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะค่ะ
จะชัดเจนมากครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบริบทเนี่ยเป็นเขาใครใครเคยไปเชียงรายมาเชียงใหม่ไหมครับสี่ชั่วโมงนะครับ
อืม
สี่ชั่วโมงนะครับจะขึ้นเขาลงลงห้วยกว่าจะขับมาขับเร็วก็ไม่ได้นะครับงั้นถ้าจะต้องส่งตัวมาโรงพยาบาลซึ่งมีเครื่องสวนหัวใจ
ค่ะไกล
อีกสี่ชั่วโมงเนี้ยบางทีคนไข้เสียชีวิตในรถ บางทีคนไข้หัวใจหยุดเต้นซะก่อน นะครับทั้งนั้นทางภาคเหนือบน คือบริบทเนี้ยเป็นภูเขานั้นเขาจึงโปรโมทของการให้ยาละลายลิ่มคือลิ่มเลือด เพราะสามารถเร็วที่สุดได้สามารถให้คือให้ได้ ยิ่งให้เร็วเส้นเลือดก็ยิ่งเปิด นะครับเส้นเลือดเปิดปุ๊บมีมีเวลาให้เราตั้งหลักมีเวลาให้คนไข้ได้หายใจมีเวลาให้ส่งคนไข้มาทำการรักษาต่อเนื่อง
อืม
นะครับแต่ถ้า ถ้าเป็นบริบทของกรุงเทพ ทราบไหมครับไอ้เครื่องยี่สิบห้าล้านบาทของข้างๆผมนี้แหละครับที่กรุงเทพมีอยู่กี่เครื่องครับสามสิบเครื่องอัพนะครับ สามสิบเครื่องอัพนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคุณจะเลี้ยวไปโรงพยาบาลไหนใครไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องนี้แล้วครับถือว่าเป็นโรงพยาบาลชั้นสอง
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
นะครับเพราะเขาขายขายความเป็นศูนย์โรคหัวใจ
อืม
งั้นเมื่อคุณเป็นศูนย์โรคหัวใจคุณต้องมีเครื่อง เครื่องสวนหัวใจ
อืม
เครื่องขยายเส้นเลือดหัวใจอันนี้คือคำว่า the best คือดีที่สุดกับ the optimal ท่านั้นแต่ละที่แต่ละบริบทที่จึงไม่เหมือนกันถึงจะสู้กันถามว่าถ้าผมเป็นเอง ผมจะเอาเลือกยังไงถ้าผมเป็นเองผมอยู่กรุงเทพผมคงเลือกที่จะไปสวนหัวใจ
ค่ะ ไม่ทานยาเหรอคะ
อ่ามันมันโอกาสที่การสวนหัวใจโอกาสเปิดเส้นเลือดเนี่ยสำเร็จเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่โอกาสที่เราให้ยาละลายเลือดและเปิดเส้นเลือดได้เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับชนิดคือของยาข้อมูลก็แวรี่ตั้งแต่ ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านั้นเราบางทีเนี่ยเราต้องถามตัวเองว่าเราต้องการคำว่าเหมาะสมที่สุดกับคำว่าดีคือคือดีที่สุด
อืม
นะครับต้องต้องชั่งใจถ้าอยู่โคราชถ้าคุณเป็นตอนตีสาม
อืม
แล้วคุณอยู่บัวใหญ่
ค่ะ
ผมคิดว่าการให้ยาที่บัวใหญ่คือคือคำตอบ เพราะกว่าจะส่งจากบัวใหญ่วิ่งมามหาราชใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ
อืม
นะครับและวิ่งมาเป็นชั่วโมงระหว่างนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณหมอ
งั้นพอให้ยาก่อนแล้วค่อยส่งและค่อยส่งตัวมาก็น่าจะเป็นอีกบริบทหนึ่งของของแต่ละพื้นที่
เพราะอย่างคนที่เขาเป็นอยู่แล้วเขาทานยาอยู่แล้วคือเป็นเอ่อเป็นการทานยาเพื่อป้องกันไว้จำเป็นไหมฮะที่ว่าเอ่อจะต้อง ทำวิธีการตรงนี้
คือคือคือยาที่ใช้รักษาเนี่ยแบบคือแตกต่างกันไปครับ
ค่ะค่ะ
ยาที่ผมพูดคือคือยาละลายลิ่มยาละลายลิ่มเลือดนะครับซึ่งผมกำลังสั่งเลือดทั้งร่างกายให้หยุดแข็งตัว
ลายลิ่มเลือดค่ะ อืม
นะครับภายในเวลาช่วงสั้นๆเพื่อให้เส้นเลือดเปิด
ค่ะ
นะครับเพราะการเส้นเลือดอุดตันเนี่ยมันเกิดจากการอุดตันแบบฉับพลัน นะครับไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้นะครับมีคนไข้อยู่หลายๆคนที่ไปวิ่งสายพานสังเกตไหมครับเรามีคนไข้เยอะแยะไปหมดซึ่งวิ่งแล้วเนี่ยแข็งแรงดี วันรุ่งขึ้นปล็อกหัวใจหยุดเต้นฉับพลันเส้นเลือดที่อุดตันฉับพลันเนี่ยไม่มีใครตอบได้นะครับ ไม่มีใครรู้วันรุ่งของพรุ่งนี้ไม่มีคนไข้ชอบมาถามผมเสมอว่าหมอผมจะอยู่ถึงเจ็ดสิบปีไหมผมอยู่ถึงแปดสิบปีไหมหลายๆครั้งผมก็ตอบกึ่งๆประชดว่างั้นช่วยไปถามหมอดู
ค่ะ
เขาเก่งมากครับใครเคยไปหาคุณหมอคือหมอดูไหมครับโอ้อายุยืนมาก
<laughs> ค่ะ
น่าจะอยู่ได้ถึงแปดสิบผมว่าเขาเก่งกว่าผมนะครับอันอันนั้นกึ่งๆประชดนะครับ
ค่ะ
อันคือคือคือผมกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
เช่นเรารู้พันธุ์คือคือพันธุกรรมพันธุกรรมเราเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
งั้นวันรุ่งของพรุ่งนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับเมื่อไรก็ตามที่มีอาการให้ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
อืม
เมื่อไปโรงพยาบาลที่เร็วที่สุดปุ๊บคุณมีวิธีการรักษาอยู่สองทางคือการให้ยาละลายลิ่มเลือดกับการเปิดเส้นเลือดหัวใจทำยังไงก็ได้ให้เลือดมีการวิ่งได้
อืม
นะครับงั้นการทำด้วยลูกโป่งเนี้ยมันได้ผลดีมาก นะครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สำเร็จด้วยการทำลูกโป่ง นะครับการให้ยาละลายลิ่มลิ่มเลือดข้อมูลแวรี่ตั้งแต่ห้า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในบางในบางในบางบริบท ก็คือคำตอบอย่างเช่นผมยกตัวอย่างที่ไกลๆที่อยู่บนดอย
อืม
งั้นคุณเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วเขาให้ยาละลายลิ่มลิ่มเลือดคุณอันนี้คือ save ชีวิตคุณ
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างที่กรุงที่กรุงเทพสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่รามาธิบดี
ค่ะ
เรามีคนมีคนไข้ที่เสียชีวิตครับ คนคนไข้บ้านอยู่แค่ใกล้ๆ นะครับเจ็บหน้าอกในช่วงของ traffic jam นะครับช่วงสี่โมงเย็นทราบไหมครับระยะทางแค่หกกิโล เมื่อยี่สิบปีที่แล้วหกกิโลนี้สองชั่วโมงนะครับมารามาธิบดี คนไข้เสียชีวิตในรถครับ
อืมนะคะ
หกชั่วโมงนะครับรถติดละครับขยับไม่ได้
ก็ถือว่าบางครั้งเนี่ยในเรื่องของตรงนี้ก็ทุกอย่างมันก็จะต้อง เร่งรีบรวดเร็วเพื่อให้ทันเวลาคุณหมอคะถ้าตอนนี้นะคะก็คือสำหรับผู้ที่ป่วยแล้วก็ทานยาอยู่กับวิธีการรักษาอย่างข้างต้นที่คุณหมอบอกคุณหมอจะแนะนำว่าควรจะรักษาด้วยวิธีนี้ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ การหลังจากที่ผ่านการฉับพลันไปแล้วนะครับก็จะเหลือการรักษาอยู่สามทางกินยาทำลูกโป่งขยายเส้นเลือด
วิธีค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดทำบายพาสหัวใจที่เราได้ยินกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับกินยาในกรณีที่เป็นไม่เยอะ กินยาในกรณีที่คนไข้มีความเสี่ยงในการผ่าตัดเยอะ เช่นอายุมาก อะไรทำนองนี้นะครับนะครับลูกโป่งเนี้ยเป็นอะไรที่กลางๆกลางๆเป็นอะไรที่กลางๆคือกลางๆว่าคนไข้เป็นพอสมควรนะครับเป็นไม่เป็นไม่กี่จุด
ค่ะ อืม อืม
นะครับส่วนการผ่าตัดเนี้ยจะแก้หมดทุกจุดได้ นะครับเช่นตีบเช่นถ้าเกิดว่าเราฉีดดูเส้นเลือดตีบสามเส้นตีบห้าจุดต้องใส่ขดลวดหกตัว
ค่ะ
นะครับต้องใส่ขดลวดตั้งหกตัวขดลวดคือแต่ละตัวก็ราคาแพง นะครับแต่ละแต่ละตัวก็ราคาแพงการทำบายพาสเนี่ยต่อทุกจุดได้ทีเดียวก็จะ complete ได้ครบถ้วนได้มากกว่า ท่านั้นเมื่อเป็นหลายๆจุดหลายๆหลายๆตำแหน่ง คำตอบก็คือการผ่าตัดบายพาสหัวใจน่าจะเป็นคำตอบ ถ้าเป็นอยู่ สองสาม จุดอาจจะทำลูกโป่งก็พอเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสี่ยงในการผ่าตัด นะครับการพักฟื้นก็จะง่ายกว่าการทำลูกโป่งเนี่ยง่ายมากครับทางทำทางข้อตรงข้อมือก็ได้ตรงขาหนีบก็ได้
อืม
ถ้าทำที่ข้อมือก็กลับบ้านเร็วหน่อยนะครับใช้เวลาทำนอนโรงพยาบาลแค่ สองสาม วันไม่มีอะไรก็กลับบ้าน นะครับในนี้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์วิ่งไปไกลมาก
อืม
นะครับส่วนการทำบายพาสของหัวใจยังไงขี้หมูขี้หมาก็ต้องเจ็ดวันอัพ
อืม
นะครับไหนจะแผลผ่าตัดไหนจะปวดแผลไหนจะนอน ไอ ซี ยู ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเป็นอย่างน้อย นะครับงั้นการฟื้นตัวก็จะต่างกัน
ค่ะก็ถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ ทุกๆท่านก็จะอยู่ในการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเออเราควรที่จะรักษาแบบไหนแต่สิ่งสำคัญก็คือเราคงต้องเริ่มต้นที่จะต้องดูแลสุขภาพนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์บัญชาสุอนันต์ชัยนะคะที่ ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคหัวใจและการดำเนินชีวิตเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตในวันต่อๆไปนะคะก็ฝากท่านผู้ชมนะคะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการดูแลตัวเองค่ะวันนี้รายการ
ครับ
Lifestyle by KCTV เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับเรื่องราวดีๆเหล่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ